อ่าสวัสดีครับพอดีเข้าอู่มาครับอู่แถมยำมาให้ด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ฝาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเอาของคันไหนมาให้ก็ไม่รู้แตกอย่างนี้นะครับ เอาไว้ ซ่อมใหญ่นะครับเปลี่ยนสายพงสายพานทัมมิ่งนะครับ แล้วก็บอกผมบอกเจอปัญหาอะไรก็ แก้ไขให้เลยนะครับทีนี้ให้เขาตั้งวาล์วด้วยนะครับปึ๊บ <laughs> แถมยำนะครับ ดู ปะเก็นก็เห็นเห็นอยู่ปะเก็นมันไม่ดีท่านท่านน่าจะเปลี่ยนนะก็ไม่เปลี่ยนให้ครับเอากาวทาปะเก็นนะครับช่วยผมประหยัดตังค์อีก <laughs> ทามาซะเยิ้มเลยนะครับดูดิ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนปะเก็นนะครับเดี๋ยวไปซื้อปะเก็นก่อน <laughs> นะครับแกะออกมาแล้วเราก็ขูดพวก เนี่ยครับ กาวพวกนี้ออกให้หมดนะครับแล้วเราก็ไปซื้อ ปะเก็นมาใหม่นะครับผมซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ฝาปิดน้ำมันเครื่องหกสิบบาท ยางรองห้าตัวตัวละสิบห้าบาทนะเพราะไอ้น็อตตัวเนี้ยอืมเนี่ย น้ำมันมันซึมหมดแล้วนะครับมีห้าตัวนะปึ๊บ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 ตัวนี้ตัวหนึ่ง เอ่อ เนี่ยนะครับ มันจะมียางอยู่ข้างใน แต่อะไรนี้มันแข็งนะแข็งเป๊กเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เป็นแหวนเหล็ก เออซื้อทั้งชุดเลยก็ได้แต่ผมซื้ออันนี้เป็นยาง ทีนี้ยางมันจะนิ่ม ตัวนี้มันจะนิ่มมันจะกดลงแล้วเห็นไหม กดเข้านะครับ เดี๋ยวหาวิธีตอก ตอกออกแล้วใช้น็อตเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเป็นโค้ดประเก็น ไม่รู้แท้ไม่แท้ไม่รู้นะ <laughs> เอ้ยแถมยำนะครับแถมยำแถมยำซ่อมรถแล้วก็แถมยำให้ด้วย เวนแท้ๆ เนี่ยนะครับ ผมเพิ่งทำคลิปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแบบเร็วๆนี้เองนะ ไอ้ฝาเปิดน้ำมันเครื่องผมเป็นตัวใหม่นะพอไปซ่อมปุ๊บได้ของอะไรมาก็ไม่รู้เมื่อกี้ไปที่อู่มาอู่บอกว่าเอ้ยซ่อมของเองคันเดียวเลยไม่ได้ซ่อมคันอื่น ผมก็เปิดคลิปให้ดูนะครับก็พูดไม่ออกนะครับก็ต้องไปรื้อหารื้อมาให้ก็ไม่มีนะครับไม่รู้เอาไปยำใส่คันไหนแล้วบอกว่าเอ้ยซ่อมรถเองคันเดียวครับ แล้วก็ไล่ผมไปซื้อใหม่ ตอนนี้ผมก็ต้องซื้อเองเสียตังค์เองนะครับ <laughs> โอเคอ่ะนี่ครับประเก็นใหม่ ปึ๊บ แล้วก็จะมาว่าผมทำเองไม่จ้างช่างนะครับเนี่ยดูพอจ้างช่างบอกให้ เปลี่ยนให้เช็คก็เป็นสภาพนี้นะครับก็ต้องถึงมือเราอยู่ดีนะครับไปลุยต่อดีกว่า ใส่สายตัวนี้ก่อนนะครับเก็บงานนิดนึงนะครับ ปึ๊บ โอเค